โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่ปองดอกทำกัน อ่านเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นก่อนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคินีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใจ โลกและภัยอย่ามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมผ่านองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ผ่านเอ้ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทั้งบุญ ไว้ ลูกหลานกูสิรวยแหงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน ของทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
ผู้ใหญ่ใจดี ให้น้องตองรำ
ยามตายไปให้โลกตาเทวดา
อวยพรวันเกิดน้องตอง
ก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สวัสดีค่ะนะคะ รับชม หมอลำตัวน้อยๆของเรานะคะ
หลับเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิห้องเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐาน
สามเพลงเด้อ มันไม่ร้องแล้วสามเพลงเลย
พัดผ่านบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองทิพย์ที่สักคนเดานอนยังบายสีตั้งย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอว่าหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องที่18นี้ยอดีพกหานั้นพ่อโต โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพ ทุกสรรพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญผู้มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาทอนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเอาป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนเย็นเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอกสุดท้าย
อีกเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง อีกเพลงหนึ่ง FC กำลังมัน อีกเพลงหนึ่งเลย
เอาเร็ว
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
ป้าสมรร้องอีกรอบไม่เหนื่อยยิ่งมา
you Happy birthday to you น้อง
เดี๋ยวรอมุกก่อน
มุกมาช่วย เดี๋ยวรอมุกก่อนนะ น้องเมย์วิ่งจนเมื่อย
มีใครรำต่อไหม
ไม่มีถึงบอกว่าทำไมไม่รำสามเพลง
ไม่เป็นไรร้องเพลงก็ได้
ฮะ
มันจุดไม่ได้ ไม่เป็นไรร้องเพลงเฉยๆก็ได้
ร้องเพลงอะไรลูกเอาน้องมุกเอาเริ่มใหม่
Birthday to you
เอาเร็ว
Happy birthday to you Happy
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
เย
น้องเมย์
้
ได้เค้กน่ารักมาให้น้องตองนะคะ
เอา
เรียนดี
ทำไมเค้กน่ารักจังเลย
คือพี่ก็จุด เทียนมาอยู่นะน้องตอง แต่พี่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง มันเลยดับไปก่อน
โอ้ย มีนางเงือกด้วย
วิ่งแบบไม่เบรกเลยใช่ไหมคะ
น้อย
โอ้โห
อ๋อ
นะคะ น้องเมย์ก็วิ่ง
รจนาน้อยนะคะ
รจนาน้อยเนี่ยน้องเมย์ก็วิ่ง
น้อง อวยพร ก็
อ่า
วันคล้ายวันเกิดของน้องตองนะคะ ก็ขอให้น้องตองเป็น เด็กดีของทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าคุณพ่อหรือว่า
Happy birthday
FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งไหนก็ขอให้น้องตองนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นดังปรารถนานะคะทุกประการเลยแล้วก็ ใกล้จะผ่าตัดนะคะหลังจากผ่าตัดมาแล้วก็ขอให้ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม อย่าได้เป็นอีกนะคะ ก็ขอให้โรคร้ายๆนะคะ หายไปจากน้องตองโดยไม่ต้องหวนคืนกลับมานะคะ สาธุ
พี่นาเดียอวยพรน้อง
สาธุอ่ะ เร็วนาเดีย
อวยพรให้น้อง
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนเก่งๆนะผ่าตัดออกมาก็ขอให้ปลอดรอดปลอดภัยสาว
เอา
อ้าว
ป้าดาป้าดา